สวัสดีค่ะเด็กๆ จากคาบเรียนที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ หรือประวัติของพระพุทธเจ้าไปแล้วนั้นนะคะ คาบเรียนนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เด็กๆ ตาม teacher มาเลยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับพุทธประวัตินะคะ เราจะมาทบทวนกันนิดนึงนะคะในเรื่องของการประสูตินะคะ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ ประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 และได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือพิมพานะคะ มีพระโอรส พระนามว่าราหุล ส่วนในช่วงเวลาของการตรัสรู้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยออกผนวชนะคะ และใช้วิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิต จนตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องของการปรินิพพาน พระพุทธเจ้าทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลา 45 ปี และเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะคะ เมื่อพระชนมายุ 80 พรรษา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เช่นกันค่ะ ค่ะเด็กๆ ในคาบเรียนที่แล้วนะคะ เราได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของพุทธประวัติ หรือว่าประวัติของพระพุทธเจ้าไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คาบเรียนนี้เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆกันค่ะ ซึ่งศาสดาของศาสนาอื่นๆนั้นจะมีใครบ้าง เดี๋ยวนักเรียนไปดูกันเลย ศาสดาของศาสนาอิสลาม เรามาดูประวัติของศาสดาศาสนาอิสลามกันนะคะ ศาสดาของศาสนาอิสลามคือนบีมูฮัมหมัดค่ะ ซึ่งหมายถึงผู้แทนของอัลเลาะห์หรือพระเจ้าของศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ศาสดาของศาสนาอิสลามคือนบีมูฮัมหมัดค่ะ ค่ะ เรามาดูประวัติของมูฮัมหมัดกันนะคะ มูฮัมหมัดเป็นชาวอาหรับเกิดในพุทธศักราช 1114 ที่นครมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย มูฮัมหมัดเป็นผู้ที่ใฝ่หาความสงบ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านขึ้นไปหาความสงบในถ้ำฮิรอ บนภูเขานูกาเบียล ทูตของพระเจ้าก็ได้ปรากฏกายขึ้น และนำโองการของอัลเลาะห์มาประทานให้แก่มูฮัมหมัด มูฮัมหมัดจึงนำคำสอนเหล่านั้นมาเผยแผ่ จนเกิดเป็นศาสนาอิสลามขึ้นค่ะ ประวัติของศาสดาของศาสนาคริสต์ เด็กๆคิดว่าศาสดาของศาสนาคริสต์คือใครคะ ถูกต้องค่ะ เป็นพระเยซูนั่นเองนะคะ พระเยซูเป็นชาวยิว เกิดในพุทธศักราช 543 หรือคศ1 ที่เมืองเยรูซาเล็ม ปัจจุบันอยู่ในประเทศอิสราเอลค่ะ ต่อไปนะคะ พระเยซูเติบโตขึ้นด้วยความสนใจทางศาสนา เมื่ออายุ 30 ปี ท่านได้เข้าพิธีรับศีลล้างบาป และเผยแผ่ศาสนาคริสต์เป็นเวลา 3 ปี มีผู้ศรัทธาหันมานับถือเป็นจำนวนมากค่ะ ทำให้กลุ่มผู้นำศาสนาเดิมคิดกำจัดพระเยซู โดยกล่าวหาว่าพระเยซูซ่องสุมคนเพื่อก่อกบฏ พระองค์ถูกทหารโรมันจับตรึงบนไม้กางเขนจนถึงแก่ชีวิตเมื่ออายุ 33 ปีค่ะ ต่อไปค่ะ teacher จะสรุปเนื้อหาประวัติของศาสดาศาสนาต่างๆให้ฟังนะคะ สำหรับศาสนาอิสลาม ศาสดาของศาสนาอิสลามคือ นบีมูฮัมหมัด พระเจ้าของศาสนาอิสลามคือ อัลเลาะห์ ศาสนาคริสต์ ศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซู พระองค์เผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา 3 ปี และถูกตรึงบนไม้กางเขนจนถึงแก่ชีวิตค่ะ ค่ะเด็กๆ เราก็มาถึงคำถามท้ายบทกันแล้วนะคะ คำถามท้ายบทมีทั้งหมด 4 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 เราไปดูกันเลย มาแล้ว ข้อที่ 1 ศาสดาของศาสนาอิสลามคือใคร เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมนะ เฉลยค่ะ ศาสดาของศาสนาอิสลามคือ นบีมูฮัมหมัดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 มาแล้ว ศาสดาของศาสนาคริสต์คือใคร teacher คิดว่าเด็กๆต้องจำได้แน่เลย ใครนะที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนจนถึงแก่ชีวิต ถูกต้องค่ะ พระเยซูนั่นเองนะคะ เราไปต่อกันข้อที่ 3 เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ มาถึงข้อ 3 แล้วนะคะ ข้อ 3 คำถามมีอยู่ว่า ศาสนาอิสลามเกิดขึ้นที่ประเทศใด เด็กๆทราบไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย งั้นเดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันเลย ศาสนาอิสลามเกิดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อสุดท้าย ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นที่ประเทศใด เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำได้ ช่วย teacher ตอบด้วยนะคะ เอ๊ะ ตอบถูกกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ คำตอบคือ ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นที่ประเทศอิสราเอลค่ะ ใครตอบถูกทั้งหมด 4 ข้อเลยคะ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ สไลด์นี้ก็เป็นสไลด์สุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทบทวนเนื้อหาในครั้งที่แล้ว แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับศาสดาของศาสนาต่างๆแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ